เฮ้ เฮ้ ฉากแรกเบิกโรงตัวโกงออกก่อน ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบและสัมผัส ไอ้ดาว ร้าย สมองหนิงสิงอนันต์ดาวร้าย สิงร้าย แห่งบ้านโลงช้าง
เอาดาวไรอินเตอร์ ซุปเปอร์สตาร์เอาสิงอนันต์ออกมา วางมา ครับ ดาวไรอินเตอร์ซุปเปอร์สตาร์เอาสิงอนันต์ออกมาแล้ววางมา มันระบดเป็นโกงไม่โชว์มายงดากาศว่าผมชั่วชอดกังเชล แล้วโกงบ้าน โกงบ้านโกงเมืองแล้วโกงแต่เรื่องมั่วโกงกระทับแม่ควรแล้วเขาไม่คบอ่ะ กูสากระเบือพยันเรือลบให้กูโกงแล้วตาลบเล่นลิ้น แต่ดินฟ้าบาเดมีวาสนาก็มีศักดิ์ดีนาลำนาจ สมกับเชื้อชาติไทยสบายทั้งถอดสมองเปลืองปลาสปอกเป็น การเรียนและลุงโลดและผมมียศปาลามีความสามารถและดีมากความรู้ฉลาดป้ามาพาดเรื่องรักชื่อเสียงยศศักดิ์เสื่อมสิ้นเอานับตั้งแต่สีไผ่ได้กับไอ้เพลินนับตั้งแต่สีไผ่ได้กับไอ้เพลิน ไหลเพชรและมาตะกลมนาเดิน มองดีเลย เดิน